สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้น้องกะเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วเด้อ อยู่ด้านหลังน้องนี่ก็เป็นทุ่งนาเพิ่นเนาะ ตอนที่น้องไปนี่ต้นข้าวยังน้อยอยู่ มาบัดนี้นะป๊าดเขียวเลยต้นข้าว ก่อนน้องไปนี่น้องก็ปลูกผัก ปลูกผักไว้กินเนาะ ปลูกปะไว้ ไว้ให้มันใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนก็คือสิบ่ต้องดูแลอิหยังหลาย เรามาเบิ่งนำกันว่าผักที่น้องปลูกไว้นี่มันขึ้นหรือยัง นี่นะคะ อันนี้ต้นมะนาว ต้นมะนาวนี่บ่มีหมากเลย ปีนี้คือจั่งสิมัน มันคือจั่งสิบ่ขึ้นหมากให้เรากิน ดอกก็บ่มี ต้นนี้เนาะที่น้องปลูกไว้นี่เนาะ ปลูกง่ายสุดเลยนี่ ปลูกใส่กระถาง ฝนตกลงมาก็ถูกมันอยู่ มันก็ใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติ ปลูกจากหอมแดง <laughs> อันนี้กำลังขึ้นอันนี้ ส่วนอันนี้ขึ้นก็เด็ดไปกินได้แล้ว ช่วงตรงนี้ถัดมานี่น้องขุดไว้ พรวนดินไว้ ผสมดินไว้เนาะ เพราะว่าดินบ่อนนี้มันแก่นหลาย ก็เลยคิดว่าขุดขุดไว้แล้วก็เตรียมสิเอา เอาผักมาปลูก ผักที่มันแบบเราปลูกได้เป็นคือจั่ง อาจสิเป็นคือจั่งเรากินซุมื้อซุมื้อเนาะ น้องคิดว่าน้องอยากปลูกต้นมะเผ็ด ต้นมะเขือเทศ ปลูกใส่นานนี่ หอมป้อม มาเบิ่งต้นมะเผ็ดต้นนี้ อ้าว ต้นมะเผ็ดของเรา ต้นน้อยน้อยอยู่นี่ <laughs> ไม้ซี้อยู่นี่ ตอนนั้นมันขึ้นส่ำนี้หนึ่งเนาะ ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้ว แต่รู้สึกว่าต้นมะเผ็ดต้นนี้นี่นะ มันนานใหญ่นานใหญ่นานใหญ่นานสูงหั้นน่ะ คือจั่งมันบ่ถูกแดด แบบ ถ้ามันถูกแดดมันก็คือสิต้องแบบใบมันก็คือสิสังเคราะห์แสงอิหยังมันก็คือสิใหญ่ไวเนาะ แต่อันนี้มันบ่ถูกแดดเพราะว่าต้นไม้ ทั้งต้นไม้ทั้งหลังคาตรงนี้บังแดดให้มัน มันก็เลยนานใหญ่บ่จัก ต้องย้ายแล้ว เราต้องย้ายต้นบักเผ็ดมาไว้หนานนี้แล้ว อันนี้เป็นต้นยาสมุนไพรอันนี้ ต้นนี้เป็นต้นเหงือกปลาหมอ มันมีหนามอยู่ใบ ใบมันเป็นแสกแสกแนวนี้ แล้วมันก็เป็นหนาม <laughs> หนามอยู่แคมใบแนวนี้เนาะ เหงือกปลาหมอ พืชสมุนไพร เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งต้นไม้ ต้นผลไม้ ต้นไม้ให้หมาก อีกทางหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นต้นสมุนไพรเนาะ อันนี้เป็นต้นรางจืด รางจืดนี่เพิ่นช่วยไล่พิษในร่างกายได้ เพราะว่าน้องเคยได้ยินคนที่เพิ่นเอาต้นนี้ให้เพิ่นเว้าให้ฟังว่า เพิ่นมีคนรู้จัก แล้วเพิ่นเป็นผื่นนำตนนำโตนี่แหละ เป็นคือผื่นขึ้นนี่แหละ เป็นตุ่มน้อยๆ แล้วแพทย์สมุนไพร อ่า ที่เพิ่นเรียนมานี่นะ เพิ่นแนะนำให้เอาใบรางจืดนี่แหละ จักใบบุแหละไปต้มกินน้ำมัน เออ คนที่เพิ่นเป็นผื่นนี่เพิ่นก็ดีขึ้น เพิ่นว่านะ เพิ่นรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าผื่นน่ะมันยุบลง ก่อนเราสิไปมันก็ยังเตี้ยๆอยู่เนาะ ต้นรางจืดนี่ พอกลับมานี่ สงสัยฝนมันตกแน่ ตอนนี้มันกำลังลาม มันกำลังเลื้อยตอนนี้ ตอนนี้มันเลื้อยไปมาต้นนี้แล้ว อันนี้เป็นต้นเสลดพังพรตัวเมีย อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพร แต่มันเป็นฝุ่มอยู่เนาะ คือยามฝนแล้วนี่นี่ต้องขยันตัดหน่อยนึง บ่ซั้นแล้วมันสิเป็นที่ลี้ของสัตว์ เอ้า อิหยังอันนั้น รังนก เอ้า รังนกมาแต่ไส ตกมาไส โอ้ ต้องแม่นรังนี่แหละ โอ้ย รังนก มันคือตกลงมาแนวนี้แหละ ก่อนสิไปนี่เห็นอยู่ว่ามันมีรังนก นกมาเฮ็ดรัง อยู่ต้นสนต้นนั่นนะ เออ แต่มันนี้มันคือตกมาเนาะ อันนี้เป็นต้นสนหอมนะคะ อันนี้ มีรังนก ตรงนี้ก็มีรังนก แต่ว่า โอ๊ย บ่แม่นรังนี่วะ ตกลงมา หรือว่ารังนั่นวะ ตกลงมาหลุมนี่แหละ เบิ่งรังมันก็มีแต่รังเนาะ บ่มีไข่ บ่มีลูก นกกะ ไปไสเบิดนกนี่ สงสัยแม่มันคาบไปแล้วบ่ หรือแนวใด ฝนลมแรงเนาะช่วงนี้ ฝนตกลมก็มา เรามาเบิ่งต้นมะเขียบนำกัน ตอนเราสิไป ต้นหมากมันน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่แหละ น้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวนี้เรามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง กลับมา อ๋อ หมากมันใหญ่ขึ้นแล้วเด้อ หมากนี่ หมากนี่ ขึ้นสองหน่วยใกล้ๆกันเลย แล้วก็หน่วยนี่ หน่วยนี่ใหญ่กว่าหมู่มั้ง นี่ หน่วยนี่น่าจะใหญ่กว่าหมู่ ป้าขึ้นให้กินแต่สามหน่วยนี่บ่ปีนี้ มะเขียบเอ้ย หน่วยที่สี่อยู่นี่ เด้ หน่วยที่สี่อยู่นี่ หน่วยน้อยๆ น่าฮัก น่าฮัก น่าจิ้มลิ้ม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้าอยู่นี่ อ้าว เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็เห็นหลายหน่วยอยู่ตัวนี้ <laughs> นี่นี่หน่วยที่ห้า เห็นบ่เห็นบ่นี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 ่เลยนี่ไปนิ้วโป้งเลยนี่ แล้วมันก็ยังเป็นดอกอยู่เนาะ เห็นมันมีดอกก็ยังเป็นดอกสีขาวหลายๆอยู่ เนี่ยดอกนั่นนี่เขียวๆแน่ บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหมากบ่ดอกมันนี่ เป็นดอกก็ต้องเป็นหมากพู้นนะ <laughs> อันต้นนี้เป็นต้นผลไม้ที่เราวาดฝันไว้กับมันหลาย <laughs> ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่เราบ่ค่อยวาดฝันอีหยังกับมัน แต่มันก็ขึ้นให้กินตลอดเนาะ <laughs> มันหมากมันออกจะดก ดก ดกมาก มันหล่นถิ่มแล้วนี่ มันหล่นถิ่ม เอ๊ะ เห็นไหมใส่แล้วนี่เลย มันถึงขั้นกับใส่แล้วนี่เลย หล่นถิ่มแล้วล่ะ ต้นลิ้นจี่จักรพรรดินี่ก็บ่หวังผลเนาะ มันบ่ขึ้นดอกให้เลย อ้าว ป้าอันนี้มันกำลังแตกยอด สวยเนาะ มักเกี้ยง มักส้มโอ ต้นส้มโอ ปลูกมาหลายปีแล้ว หมากยังบ่ขึ้น ถ้าสมมุติเปลี่ยนจากต้นส้มโอเป็นหมากใบอิหยังก็ไป ใบขี้หูดนี่มันก็คือสิดี เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งนาอยู่รอบๆนี้เนาะ เพราะว่าตอนที่น้องมานี่น้องเห็นเพิ่นมีการไถนาดิน มีการลกกาแล้ว อึ๊บ ถ่ายหมดเขาสิบ่รู้เรือนเราบ่นี่ <laughs> มื้อนี้ฟ้าบดมื้อนี้อากาศเย็นสบาย โอ้ อันนี้ต้นใบนาด ต้นนี้นี่ที่มันตกตอนยามฝน เออ มันหักตอนยามฝน อันนี้ขึ้นต้นใหม่แล้ว อันนี้ต้นใบนาดต้นนี้ใบใหญ่เติบเนาะ ต้นนี้นี่หัวหน้าเพิ่นตั้งจงไว้ จงไว้ให้มันใหญ่ให้มันสูง แบบน้องอยู่นี่นี่ก็มีชาวบ้านเพิ่นก็เวลารถล้มเวลาอุบัติเหตุอิหยังเพิ่นก็มักมาขอใบนาดอยู่นี่เนาะ เพราะว่าใบนาดนี่มันขึ้นแต่อยู่ตรงนี้ ตอนหนึ่งต้นนี้มันขึ้นนี่ชาวบ้านเพิ่นก็ยังว่าได้เด็ดไป เวลาคนบ่อยู่นี่เพิ่นก็เอาได้เลยแม่นบ่ แต่ถ้าสมมุติแบบเราบ่ เราบ่ได้ปลูกข้างหน้านี่นะ ถ้าชาว ชาวบ้านเพิ่นสิมาเอามาขอแล้วคนบ่ได้อยู่เรือนนี่นะ เพิ่นก็คือสิบ่กล้าเข้าไปเอา เราปลูกไว้นี่ชาวบ้านเพิ่นสิได้มาเด็ดเอา เออเดหน้าด้านข้างอันนี้ คือจั่งเพิ่นตัด คือจั่งเพิ่นตัด ตัดยอดข้าวตัด เออ คือจั่งถูกตัดเลยเบิ่งรอยแหม เนาะ เพิ่น เพิ่นมาตัดตอนใดก็บ่รู้ แม่นบ่
อืม
<laughs> เราย่างมาเบิ่งหน้าอีกฝั่งหนึ่งปะ เบิ่งนาฝั่งนี้นะ นาฝั่งนี้เพิ่นดำแล้ว เพิ่นดำนาแล้ว ปักต้นข้าวเต็มแล้ว มันสิขึ้นทุกต้นอยู่บ่เนาะต้นข้าว อันนี้ก็ดำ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  อันนี้เป็นต้นกล้า นาตรงนั้นเพิ่นปลูกข้าวไว้ อืม แปลว่านาฝั่งนี้นี่เพิ่นสิดำเอา เพิ่นลกกล้าไว้เป็นจุกเป็นกระจุกแล้ว แล้วก็ยังมีหลายที่ยังบ่ได้ลก มัดเป็นจุกเทื่อ เพิ่นยังสิเอากล้าไปปลูกไว้ไสอีกเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็ปลูกเต็มหมดแล้วหั้นนะ ตรงนี้นี่ก่อนสิไปลาวนี่ ยังเป็นกล้าอยู่ เป็นต้นกล้า เป็นแต่ต้นข้าวตรงนั้นที่เพิ่นปลูก อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดำซ้ำตอนน้องสิไปลาว พอกลับมานี่เพิ่นดำหมดแล้วแถวนี้ รถไถ บื้นไปแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปลูกข้าวอิหยังอันนี้ ปลูกทั้งเทิงเลย อันนี้ทั้งลุ่มทั้งลุ่มก็ยังว่ามีน้ำ ปล่อยน้ำลงได้ อันนี้ทั้งเทิงนี่มันสิสูง มันสูงกว่าทั้งลุ่มหลาย มันสิบ่แห้งตายบ่เนาะ อันนี้ต้นข้าวทั้งหมดเลยเดะนี่ น่าจะบ่แม่นหญ้า เพราะว่าขึ้นเป็นพืชเลย น่าจะเป็นต้นข้าว ปลูกข้าวแบบนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่าปลูกข้าวอิหยัง น้ำก็ปล่อยเข้าบ่ได้บ่ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูง นี่นะ นี่ต้นข้าว เป็นเจ้าของเดียวกันที่ปลูกข้าวทั้งเทิงแล้วก็ทั้งลุ่มนำ
มันมาปรุง
ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนต้นข้าวจ๋าขึ้นไวๆนะต้นข้าวจ๋า เดี๋ยวหมดหน้าฝนไม่มีน้ำแล้วนะ ไปไถอยู่พุ่นแล้วก็มาไถอยู่พี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อนกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมมาติดตามน้อง น้องกาอยากขอให้พี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องในเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ